เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของคุณพีทนะครับขอบคุณคุณพีทมากๆนะครับผมที่เอา ไอ ดี มาให้รีวิวขอบคุณจริงๆนะครับไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆขอบคุณคุณพีทอีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าแบบบางครั้งอ่ะเราไม่ได้มี monster และเขาเสียสละเวลาเอา ไอ ดี มาให้เรารีวิวเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าซึ้งใจมากจริงไม่มีอะไรให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวของเพียววลิลาธาตุไฟนะเพื่อนๆก็เป็น monster อีกตัวนึงที่เรียกได้ว่าปรับมาใหม่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้ใช้งานเยอะขึ้นมากเรียกได้ว่าเก่งเลยก็ได้ครับเป็นตัวที่เก่งเลยไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองหรือ skill ติดตัวถือว่าดีมากๆนะครับอ่ะผมขออนุญาตพูดถึง skill ติดตัวก่อนนะว่า skill ติดตัวของน้องเองอะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผม skill ติดตัวของน้องครับหนึ่งครับมันจะเป็นการปริมันจะเป็นการเพิ่มปริมาณการฟื้นฟู เอช พี ให้กับพรรคพวกเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับมันจะฮิวแรงขึ้นอ่ะสมมติว่าเราฮิว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะฮิวแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกคนนะก็เท่ากับว่า skill เนี้ยหลักๆเลยอ่ะมันจะฮิวแรงขึ้นอย่างมอลลี่อ่ะชอบมากเจอตัวนี้มอลลี่ไรรี่ monster heal จะชอบน้องมากเพราะว่าจะฮิวแรงขึ้นเนาะและที่สำคัญไปมากไปมากกว่านั้นคือจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับลดถ้าสมมติศัตรูมาตีเราแล้วลดเกจใช่ปะมันจะเหมือนกับได้รับในเรื่องของการลดเกจเนี่ยน้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยถือว่าเยอะมากนะสมมติว่าคุณลดเกจไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับคุณจะโดนหักไปเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคุณจะลดเกจจากตรงเนี้ยแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น monster ตัวนี้มันก็เลยเป็นที่เขาเรียกกล่าวขานอ่าประมาณว่าถ้า monster พวก ซี ซี มาพวกลดเกจรัวๆมาอย่างพวกริ้วน้ำพวกการลมอ่าอย่างตัวแบบโอลิเวอร์โอลิเวอร์ลมมาอย่างเงี้ยเจอน้องไปในเหงานะครับเพื่อนๆคือมันเป็นการแบบ passive เนี้ยทั้งสนามนะเพื่อนๆนะคือประมาณว่าโอลิเวอร์ยิง skill สามมาปั๊บเนี่ยปกติมันจะลดเกจหมดหลอดใช่ปะแต่ถ้าเจอโอลิเวอร์เจอตัวนี้ไปปั๊บมันยิงใครปั๊บเนี่ยมันจะลดเกจเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันทำให้ตัวของโอลิเวอร์เองเอาตรงๆนะหรือแบบ monster ซี ซี เองอ่ะไม่สามารถ control เกจแล้วได้แบบอยู่หมัดมากนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากนะครับผมอันนี้คือ skill ติดตัวนะฮิวแรงขึ้นแล้วก็เอาแบบเหมือนคล้ายๆกับลดเกจเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับผมอ่ะ ส่วน skill ที่สองครับผมมันจะเป็นการนะครับฮิวให้กับพรรคพวกนะครับผมทุกตัวเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างเกราะแรงตาม max เอช พี ของเรานะครับเกราะนี้จะหนาตาม max เอช พี ของเรานะครับเกราะหนาเกราะอยู่สอง turn นะครับแล้วก็ฮิวได้ด้วยถือว่าดีมากๆนะครับซึ่ง skill เนี้ย cooldown เพียงแค่สาม turn เท่านั้นแป๊บเดียวได้ฮิวแป๊บเดียวได้ฮิวนั่นเองนะครับผม skill ที่หนึ่งครับเป็นการฮิวให้กับพรรคพวกที่เลือดต่ำสุดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี สูงสุดของตัวมันเองยิ่งเลือดของเราเยอะก็ยิ่งฮิวแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ lead ครับเพื่อนๆ lead เนี่ยเป็น lead critical เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็แอบ <laughs> จริงๆควรเป็น lead เอช พี หรือไม่ก็ต้านทานอะไรก็ได้นะ <laughs> critical เนี่ยผมแอบแบบเคืองๆหน่อยนะเออเพราะว่า monster น้องเป็น monster สาย support เนาะเพื่อนๆเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของอ่าตัวของ status กันก่อนจริงๆ status มันออกจะดูดีหน่อยนะแต่ว่ามัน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  speed ช้ามาก มากเลยทุกคนมาก speed ช้าเลือดน้อย def น้อยแบบผมรู้สึกว่า status มันกากไปหน่อย status มันกากไปหน่อยมันเป็น monster สายสนับสนุนที่แบบ status ดูแบบดอยๆหน่อยจริงๆควร speed ที่เร็วกว่านี้สักสักร้อยหนึ่งผมว่าไม่น่าเกลียดอันนี้เก้าสิบหกนี่คือน้อยมากนะครับผม ทีนี้ผม build rune นะครับเพื่อนๆผม build rune นะครับเป็นตัวของแบบอ่าเคาน์เตอร์สองเซตแล้วก็วิวเซตหนึ่งเหตุผลที่ทำไมผมถึงต้องทำเป็นเคาน์เตอร์แล้ววิวด้วย คือเราอะหลักๆเนี่ยตัวของน้องเองอะมาอยู่ในกรณีที่ใช้ passive ไม่คืออยู่สนามอะเพื่อที่จะเอา passive เฉยๆครับดังนั้นเนี่ยตัวน้องอาจจะโดนเร่งเพ่งเล็งก่อนตัวแรกนะครับผมที่ผมใส่วิวเพราะว่าเราอาจจะโดนเหม่อลอย หรืออาจจะโดน ซี ซี ต่างๆ ซึ่งน้องไม่ค่อยชอบ ซี ซี ดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณจะทำ res ร้อยก็เถอะอย่างน้อยใส่วิวมาสักอันหนึ่งก็กำลังดีเหมือนกันนะครับและเหตุผลที่ผมใส่เคาน์เตอร์เพราะว่าอย่าลืมไปนะครับ skill ที่หนึ่งอ่ะมันตีเฉยๆมันก็ได้ heal แล้ว แล้วบวกกับ passive มันก็จะ heal แรงขึ้นด้วย ดังนั้นเนี่ย rune ผมอาจจะยังไม่ได้สุดมากเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นเคาน์เตอร์วิวเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้นะใครจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้แต่ผมมองว่ามันมันกิน rune เกินไป ตัวนี้อาจจะมันไม่ได้เก่งเวอร์ถึงขั้นแบบสาย support จ๋าๆอย่างเงี้ยอืม มันเก่งเพราะ skill ติดตัวของมันดังนั้นเนี่ยตัวของมันเองอาจจะต้องแบบยืนนานๆยืนถึกยืนทนหน่อยนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องใส่เป็นแบบนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็เป็นวิวนะครับอารมณ์แบบคล้ายๆกับตัวของชาชาหรือลูลูมืดนั่นเองนะครับผมอ่ะส่วน artifact นะครับ artifact เนี่ยตัวของกันธาตุเนี่ยผมแนะนำเป็นกันธาตุน้ำเยอะๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวของประเภทเนี่ย skill หนึ่ง heal แรงๆจะดีมากๆนะครับผมอันนี้ของคุณพีชขอยังไม่ค่อยมี rune สักเท่าไหร่นะครับผมเขาให้มันรีวิวก็ดีใจแต่หาแล้วเพื่อนนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวของน้องเองเนี่ยใช้งานใน moment ยังไงได้บ้างนะครับผมอ่ามาดูกันนะครับผมโอเคขออนุญาตนะครับคุณพีทนะขออนุญาตนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นเป็นเอาเอาน้องเป็นตัวตั้งการบ้านเพื่อนๆเอาน้องเป็นตัวตั้งการบ้านเพื่อนอ่ะมาดูกัน เอาน้องเป็นตัวตั้งการบ้านแล้วเราจะเป็นตัว control เกจอ่าผมว่าน่าจะมันนะครับน่าจะมันอ่ะเอาเป็นสักใครสักตัวหนึ่งดีไหมเอาดอมินิกแล้วกันนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราใช้ monster คาวเกิลแสงในการ control เกจนะเพื่อนนะคาวเกิลแสงในการตีแล้วลดเกจไปเรื่อยๆอ่าแล้วเราฮิวสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะอินุมา มาดูซิว่าถ้าตัวของคาวเกิลแสง control เกจเนี่ยจะคอน control เกจประมาณยังไงได้บ้างครับจะ control เกจอยู่หมัดไหมโอเค อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกด skill สองไปก่อนเลยนะเพื่อนๆนะโอเคครับผมดิวแล้วปุ๊บ อ่าฮะลดเกจ อ่าลดเกจแล้ว passive เด้งนะครับผมลดเกจแล้ว passive เด้งนะครับผม passive เด้งนะครับผมรัวๆเลยนะครับผมอืม โอ้ดอมบางไปหน่อยนะ <laughs> อินุตีชุดเดียวตายเลยเพื่อนๆนะไม่เป็นไรครับ อันนี้เคาน์เตอร์รัวๆเลยครับผมอ่า skill ตีปุ๊บปุ๊บ เข้าเกิร์ดู เข้าเกิร์ลดเกจให้ไม่ได้เพื่อนๆแป๊บคือลดเกจปั๊บเนี่ยคือลดเกจได้น้อยมากดูดิแป๊บเดียวได้กลับมา turn อีกแล้วเพื่อนๆสร้างเกาะนะครับแล้วก็กับการ heal นะครับผมอ่ะตีไปชึบตีเคาน์เตอร์ครับผมเป็นไง heal ได้ด้วยนะครับผมแจมโบะนะครับตีปุ๊บปุ๊บลดเกจ <laughs> ปกติคาวเกิลเนี่ยถ้าตีแล้วลดเกจเนี่ยปกติมันต้อง max หลอดแล้วนะเพื่อนนะ ตีไปครับผม ตีชึบชึบชึบนี่แหละครับข้อเสียนะครับผมนี่ขนาดผมทำต้านทานร้อยนะยังติดสถานะเยอะเลยเพื่อนๆอันนี้คือข้อเสียของน้องเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าลดเกจเนี่ย <coughs> ลดเกจได้ไม่ดีขนาดนั้นเพื่อนๆคือเหมือนคล้ายๆกับเวลาที่เขาเล่นเขาเล่นซีซีมาปั๊บๆอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาจะลดเกจเนี่ยเขาจะต้องคิดหนักมากนะผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ เป็นยังไงบ้างครับจริงๆตัวนี้น่าจะเก่งเป็นคอนเทนต์ อาร์ ที เอ นะครับอ่าซิกวอลกิวอลอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่า การที่จะเล่นตัวนี้ไปเนี่ย monster content ซีวอลกิวอลเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นสาย control เกจสักเท่าไหร่ จะเป็น อาร์ เอ็น จี จากพวก อี เอ็กซ์ มากกว่าแบบ อี เอ็กซ์ แบบพวกเอ่อ อีฟีดน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคอนเทนต์ซีเท่าไหร่แต่เหมาะกับคอนเทนต์ อาร์ ที เอ ซะเยอะนะครับคิดว่าน่าจะเก่งในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ อ่ะอย่างบ้านนี้ผมว่าน่าจะได้บ้านนี้คือดีเลยนะครับมีตัว control เกจเยอะนะครับบ้านนี้ผมว่าน่าจะเป็น case study ที่ดีมากๆถ้าไม่โดนแบนนะฮะ ถ้าไม่โดนแบนนะเพื่อนนะเออบอกเลยว่าอาจจะเงาเงาหน่อยอ่าไม่โดนแบนด้วยเพื่อนยังไงยังไงพ่อหนุ่มตีครับผมอ่ะซิบาร่าครับผมปุ๊บแช่แข็งไปครับผม ตีครับผมอ่ะฮะลดเกจไปครับสวยปึ๊บอ่ะเห็นสังเกตนะครับผู้กันเนี่ยรีเกจนะเพื่อนนะรีเกจปั๊บเนี่ย เกจได้แค่นิดเดียวนะผมจริงๆรีต้องมิดหลอดแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะอืม โอเคครับปึ๊บปึ๊บเร่งมาตบ skill สอง ชึบอันนี้กด skill สาม skill สามจริงๆต้องลดเกจด้วยนะครับจินเนี่ยต้องลดเกจประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือลดเกจได้นิดเดียวเห็นไหมดังนั้นเนี่ยไอ้ monster ที่แบบมาเป็นพวกเนี้ยแล้วก็ดูนะครับผมลดเกจปุ๊บ อ่ะฮะสังเกตนะครับจริงๆไฟที่คิงไฟเนี่ยเออไฟที่คิงลมอ่ะจะต้องลดเกจหมดหลอดทุกตัวครับแต่อันเนี้ยเหลืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ชอบ monster ที่เป็นสาย ซี ซี จะไม่ชอบเลยครับแบบนี้นะครับผมมาดูกันนะครับ บอกเลยว่าลิงไฟเนี่ยแบกหมดนะครับผม <laughs> ลิงไฟเก็บได้หมดทุกตัวเลยฮะในในนี้จริง <laughs> ถ้าลิงไฟใส่ดูเลือดเนี่ยผมว่าได้เก็บได้หมดทุกตัวละ <laughs> เก่งแบบเก่งเบอร์นั้นเลยเพื่อนนะลิงไฟโอเคแล้วมันทำให้ตัวของเอ่อลิงลิงไฟของเราเนี่ย skill สองแล้วมัน heal แรงขึ้นด้วยนะอ่าฮะเพราะ skill สองมันดูดเลือดไงเพื่อนเออ heal แรงขึ้นด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสบายใจเห็นไหมแป๊บเดียวนี่ turn ไวมากครับผมเพื่อนๆ turn ไวมากนะครับผมเออจริงๆมันเล่นคู่กับลิงไฟผมว่าน่าน่าจะได้อยู่นะเออสวยเลยสวยเลยสวยเลยโอเคเอ้ยพี่หงครับผมอันพี่หงขอบคุณพี่หงผมขออนุญาตนะครับผมเอาเป็น case study ให้เพื่อนๆนะครับพี่หงโอเค มาครับผมขออนุญาตพี่หงด้วยนะจ๊ะ มาดูกันซิว่าพี่หงแกเล่นเป็นเวเวไหนยังไงบ้างนะผมวาไฟครับผมอันนี้คือตั้งปรับ skill มาใหม่เหมือนกันนะเคียวแล้วก็แวมไฟครับผมอะฮะยังไงเพื่อน แล้วก็ฮาร์กโอ้โหเป็นทีม sup เพื่อนๆ อันนี้ผมว่าน่าจะผมปล่อยดอมินิกด้วยครับมาครับผมแอบเสียวไม้นิดหน่อยนะ <laughs> แอบเสียวไม้นิดหน่อยนะผมทัดไฟเยอะ <laughs> ทัดไฟเยอะผมแอบเสียวไม้นิดนึงนะผมเพื่อนๆตีครับผมโห stun จังหวะดีมากแล้วไงโดนตบรวดไปครับผมแต่รถเกตรถเกตแทบไม่มิดครับ บอกเลยว่าไอทีมรถเกตนี้น่าจะเสียวสลังวูบวาบครับผมโอเคครับผมฮาร์กไฟเก่งจัดเลยเพื่อนๆโอ้โคตรเก่งอ่ะฮะมีการ heal ด้วยนะ heal ถือว่าแรงพอสมควรนะเพื่อนๆ heal กลับมาทีนี้เลือดขึ้นเยอะนะแล้วก็มีการสร้างโล่ max เอช พี ของเอ่อตัวเองด้วยนะครับผมใช้ได้เลยโล่หนาด้วยนะโอเคครับตีไปครับผมฮาร์กโอเคฮาร์กไปครับผมวาจิ้มครับผมยังไง กด skill หนึ่งแล้วก็ heal ครับเคาน์เตอร์มาครับจังหวะนี้ตีครับผมเดี๋ยวจะเชื่อแล้วก็โยนให้ตัวเองแล้วยังไงต่อครับตีครับผมเล่นเกต skill โอ้โหเรียบร้อยครับผม เรียกได้ว่าทำดี <laughs> แต่แบบแอบเสียวไม้ที่ผ่านเลยไม้แบบ <laughs> ไม้แบบไฟเยอะเหรอพ่อหนุ่มแต่ยิ้มรอเลยนะแป๊บนึงเออส่วนมากผมเห็นเขาไปเล่นกับลิงไฟเยอะเพื่อนๆลิงไฟผมว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะผมว่านะ ลิงไฟอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยเพื่อนๆใช้ได้นะโอ้ อันนี้เป็นธีมรับแบบเอาง่ายๆนะถ้าฆ่าลิงได้นี่ทุกอย่างจบเลยนะจริงเขารับลึกมากอ่ะอันนี้คือรับลึกจริงๆนะเพื่อนๆนะ โอเคครับผม แล้วยังไงต่อครับอือหือ ลิงเก็บ stack ครบไฟจัดนะผมอืม ตีไปครับผมสวยตีไปครับผมสวยสวยสวยเอ้ยยังไง เคฮิวขึ้นมาครับผมเออแล้วเล่นคู่กับเงือกน้ำเนี่ยบอกตรงๆว่าฮิวทีก็อ้วกแตกเลยนะฮิวทีแบบอ้วกแตกเลยเพื่อนนะจริง เพราะว่าเงือกน้ำมันฮิวแรงตามค่าเลือดของมันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับผม <laughs> ชนะเลยได้ผมปิด damage ยากครับเพราะว่ามีทั้งแบบ control gauge ของตัวมันของแบบไอตัวนี้ไอตัวของเพียวอีกแล้วก็มีการฮิวที่แรงมากๆจากตัวเพียวอีกผมว่าน่าจะเป็นทีม sup น่าจะเล่นเป็นแบบนี้ครับผมเล่นเป็นทีม sup สวนรับสวนประมาณนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอาจจะทำ rune ไม่ถึงว่ายากมากเพื่อนๆส่วนมากเนี่ยจะนิยมกันเป็นใส่เป็นพวกแบบไม่ไม่ในเมซิตไม่ในไม่ไม่ในเมก็ไม่ในเมวิวก็เป็น อี เอ็กซ์ วิวครับในในความรู้สึกของวันนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องทำต้านทานลอยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณคุณพีทมากๆที่เอา ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับผมขอบคุณครับผม